เอาละครับอีกเอาละครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Stick War Legacy หรือ Stick War มรดกกันนะครับ มา แบบนี้อัปเดตไปถึงไหนโอเคเปิดซีรีส์ใหม่เข้าใจ ปกติก่อน อันนี้นะทุกคนหลายคนน่าจะรู้ละผมไม่บอกละ แต่ผมเขียนไว้ เดี๋ยวทุกคนก็ไปโหลดเอาเอง ด่านแรก ผมเคยเล่นพังๆอยู่นะครับ นอกจอ นี่ ขูดโหง่าย easy บังคับ นี่แล้วก็เอากด ตัวกระบอง ผมเคยเล่นกับพี่อยู่นะเนี่ย นะ ตัวอะไรวะ ดูปั้นผม นี่ใส่มงกุฎน่าจะเท่น่าดู บวก ไม่ต้องบวก สเต็ปผมไม่ต้องบวก แต่ผมคือถ้าได้นักธนูนะเอาแต่นักธนูมาเลย ผมแนะนำนักธนูนะครับแต่ผมจะบอกวิธี นักธนูอ่ะเวลามันสู้อยู่กับขับตัวนั้นอยู่นะเวลามันสู้อยู่เอานักธนูมาลอยหลังตอนที่มันอยู่มันจะแรงมาก โอเค ปิ้วปิ้ว ขอสองแถวนะ ไหวนะ สองแถวไหวไหมวะ อีกสามตัว วันนี้ไม่อยากตัดคลิปเยอะนะเหมือนเกมรถไม้เหนือ ตัดคลิปนานมากเลยครับ10 นาที โอ้ขี้เกียจ วันนี้ทำคลิปไม่นานนะครับ คล้ายๆเมลอนนะครับประมาณ6 นาทีกว่า ไม่ก็นาน วันนี้ผมว่าจะเล่น2ด่านไม่อยากตัดคลิปเยอะ ไปเลย ลุยแม่มเลย ลุยจะมาแล้ว เอ้พวกเราลุยแม่มเลย โหผมทำไม่ได้ต้องขึ้นสูงสูง ปุ้ง เฮ้ยได้ปลดล็อกพิส อาจิมินแล้วกระโดดฟันปั้ง60แรงโคตร พังง่ายมาก มาชิบหายแล้ว เฮ้ยนี่ เฮ้ยตีหลังมันแรงนะครับ ตีหลังนี่โคตรแรงเลย เผื่อเราไม่รอดแล้วก็ต้องช่วย เฮ้ยมันช่วยอยู่คนเดียวเลยปัง การกระโดดฟันครั้งสุดท้ายนี่มันอะไรกระโดดฟันจะเพิ่ม damage ให้ผมเยอะมาก อะไรวะหาเพชร มัน bug หรือเปล่าวะ ถ้าพรุ่งนี้ยังเป็นอยู่ พรุ่งนี้จะเป็น ไหมวะ มาอัพนี้ มาต่อเลย จะเล่นด่านนักดาบถึงไหมวะ3ด่านที่3จะถึงไหมวะ มาขุดดิ เยอะ ขุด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  ขุดขุดไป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  ขุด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  ขุดขุด ขุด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  ขุดโอ้โหขีดเต็มละ มาปนธนู มาไอ้ บนนักขุดมันออกมา ลอกลวง มึงบักคำบักคำ เอ้ยฉันแทงให้เอ้ย จะแทงเลยเฮ้ยมันโหดจริงว่ะมันเอาลูกน้องมาสู้เลย เฮ้ยเอ๊ะ บอกแล้วฉันมันเก่ง จงศรัทธาในพระเจ้าซะ พระเจ้ารีบรู้จักเป่า โหโคตรเก่งเลยหมอนี่ ต่อกันเลย มันมาอยู่ไหมวะ ต้องเรียก ต้องรีบแล้ว มา ปิดไฟ มายัง มาเลี้ยวผมจะล่อ นั่นแหละสอยหลังโคตรแรงเลยสเต็ปผม สเต็ปนี่มันใช้ได้จริง นั่นแหละสเต็ปที่ต้องเอามาใช้ แล้วพวกเราลุยเลย ไม่ต้องใส่ใจมัน3คลิปพอไหวอยู่นะ แต่จะไหวจริงหรือเปล่าไม่รู้ พอตัดคลิปมันก็ยากอยู่ ไอ้พวกเราโอ้ยมัน แทงกูละ บวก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  โอ้ยพวกเราลุยเร็วลุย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 เอ้ยฉันกลับก่อนไปหิวเลือด ต้องให้พระจันทร์มันขึ้นอ๋อไหนวะพระอาทิตย์อ๋อนี่ไงนี่ไงรอมันขึ้นสุดนี่รอได้รอได้ เดี๋ยวรอดูแป๊บ อะไรต่อสู้กันแล้วเหรอ ยังไม่ขึ้นเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวฉันรอดูนะ รอดูเดี๋ยวโอเคเกือบขึ้นแล้วเกือบขึ้นแล้ว รอ นี่พวกเราบวกหมอเฮ้ยมาแล้วว่ะไวเกิน ไวเกิน ไวเกินครับมีคนอื่นเลย เดี๋ยวผมขอจบก่อนเป็นหนึ่งอัดปิดอ่ะ เรื่องไงวะปิดแหละ โอเคมาต่อเลย ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นี่เป็นด่านสุดท้ายไม่อยากตัด ไม่อยากทำคลิปไม่อยากตัดคลิปนะ โอเคสวัสดีเราน่าจะได้ตัวนักดาบแทนกระบองนะมันน่าจะเปลี่ยนให้อะไร เฮ้ ให้เอาธนูมาทำไม ทำไมให้เอาธนูมาวะ โอเคให้กด มันให้เราทดสอบธนูอ๋อนี่ล่ะ ปั้ง มาเล่นได้นะเกมสนุก ปุ้ง ข้ามเลยข้ามเลย ยิงหัวไว้ ให้เราขุดมันยังเร็วกว่านะ ผมว่าขุดเร็วกว่านะ ให้เราขุดไม่ต้องให้บอทขุด ก็ไหว โอเคก็อีก3คน เอาอีก3คนไม่ไปไหนวะ ไปเล่นเกมเพลินๆอย่างนี้นี่แหละเพลินชะมัดเลย โคตรเพลิน3คนโอเคมา นี่ไอตัวเนี้ย ความดีของมันก็คือมันลอยได้ นั่นแหละสิ่งที่ผมชอบอย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวมันบุก แบบนี้ แต่มันตีไม่ค่อยเข้ามันกันอยู่ <laughs> มาดีลอยให้คนมันตาย มาดี ลอยระยะไกลได้ด้วย ฮ่าฮ่า ยิงหัวเน้นๆน่ะ ดอกนี้โดน ปุ้ง มาดิ นี่รัวๆเลย เอ้ยยิงไม่โดนนะผมไม่แม่นความแม่น 0% เฮ้ยมันจะหนีไปไหนยิงหลังละ ยิงยิงยิง อันยิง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  ไปดูวะ กองทัพเกือบได้ที่ละมา กองทัพเกือบได้ที่แล้วครับ เหมือนผมเคยได้กับพี่อยู่เนี่ยแบบว่าปิ้นเขาว่าอะไรวะเฮ้ย โดนหัวจัง ไอ้ ตายเลยบุกแม่มเลย เฮ้ยบุกเลยบุกเลยไม่ว่า เฮ้ยบุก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 เอาตายแล้วเหรอ เรียกกองทัพมาเยอะๆเฮ้ยฝั่งผมไม่รอดว่ะนี่ เรียกกองทัพมารอกองทัพก่อน อุ้ยเจ็บหาแล้วรอกองทัพมาก่อนเนาะ โอ้โหตัดคลิปนานเลย อุ้ยไม่อยากตัดคลิปนานนะครับ โอ้โหดู10 นาที เริ่มจะนานแล้ว มาต่อโอเค โอเคง่าย เผื่อเราไม่ได้ก็ตีคนขุดเหมืองให้หมดก่อน นี่ทหารตายเกือบหมดแล้วไม่ต้องตีป้อมเลย ปุ้ง60 60นี่ไม่โดนว่ะเมื่อกี้